เนาะก็อัปเดตอ่าฟังก์ชันใหม่มาเกี่ยวกับกลิบบล็อกนะทุกคนเนาะอ่าแล้วแต่ละมื้อให้เ้ามาเช็คอินเนาะนำการบ่งหัว่าเช็คอินอ่าแล้วจะได้อย่างเนาะนำได้เช็คอินเป็นหนึ่งมือ้อแล้วมื้อนี้เป็นมื้อที่สองเนาะอ่าตามที่เบอร์นี้มันให้เช็คอินอ่าติดกันเนาะน่าจะให้เช็คอินแบบทุกมื้อเนาะอ่าคือถ้าเหมือนใบเน่นถ้าเหมือนกระดานเหตุอื่นๆกับเวลาเขาเช็คอินเช็คอินเช็คอินครบแล้วกะมันกะจะได้ให้กล่องของขวัญมาเนาะ อ่าเป็นเงินเป็นยังสินะแต่กะบุงว่าเบียกเชดนี่จะให้ยังเนาะในการเช็คอินครบเจ็ดมือแล้วก็คือเขาล็อกอินแต่ละมือให้ไปเช็คอินนะนะและ้วก็แลวจะได้เงินเป็นเท่าไหร่ก็ยังบริหารได้หมุนทุกคนเนาะอันนี้กะอัดคลิปอ่าเอิ้นว่าแจ้งเนาะหรือว่าให้เอฟซีหลายๆคนที่ว่ามีบัญชีเบียก่แล้วเนาะเทิดกระยาบทเทศดกระยาเนาะลองเข้ามา เช็คอินในแต่ละมือแต่ละมือเบิ้องเนาะวา่าได้แล้วเขามาเบิ้งว่าเจ็ดมือเขาซิได้อย่างเนาะแล้วนําสีมาอัดให้เบิง้งเนาะครบเจ็ดมือเนาะมือนี้เป็นมือที่สองที่ทำเช็คอเชินแล้วมันก็สิเป็นจังสีเนาะยูน้าโทรศัพท์ก็สิเป็นสีแหละเนาะมันจะมีฟิวเจอร์มาอ่าอยู่ข้างๆเนาะอยู่แทบ็บเมนูทางด้านซ้นายมือโทรศัพท์มันจะเขียนว่ากิบบ็อกนี่แหละเนะาะแล้วมือที่สามเราก็จะเช็คอเนาะครบเจ็ดมือแล้วนําสีมาอัดขลิปให้เบิ้งว่ามันซิได้อย่างแล้วก็สิได้เป็นเงินเท่าไหร่แล้วทุกคนด้ เช็ Check, คครบเจ็ดมือแล้วทุกคนสิได้อย่างเนาะแล้วเาก็มาคอมเมนต์กันนะทุกคนเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ว่ากันเท่นนะานี้เด้อใครที่บุกหันไ้เช็คก็กลองไปเช็คเบืองเราทุกคนเนาะอ่าในบีเอชเช็ดเนาะมีแล้วได้ทุกคนเนาะแล้วก็กิฟบอกในตามที่ไปแปลมันก็เกี่ยวกับเป็นของของ,ของขวัญอย่างสินะเนาะนะแล้วก็ลองติดตามเบืองว่าบีเอชเขาจะมีฟิวเจอร์อย่างต่างๆให้เฮาแดเนาะเชื่อว่าอ่าตั้งแต่น้ำเช็ดมาก็มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาอยู่ตลอดเนาะสำหรับบีเอชเช็ดก็ถือว่า โบได้เป็นสปอนเซอร์เนาะโบได้เป็นสปอนเซอร์โบได้อย่างเนาะโบได้มีสปอนเซอร์อย่างเนาะแต่ว่านําเชิดหาเงินกบมันทุกวันอยู่แล้วเนาะอัดคลิปลงแดบโบัดคลิปลงแดกะการที่ว่ามีสิ่งใหม่ๆกัสีอัปเดตแจ้งให้กับเอฟซีทุกๆคนที่ว่ากาลังศึกษาอยู่เนาะแล้วกาหลายๆคนที่ว่าติดตามนําอยู่เนาะสำหรับคลิปนี้วันไนี้เด้ออย่าลืมเนะาะไพที่ว่าอ่านแล้วกันลองเช็คอินเบิร์กเนาะทุกคนเนาะอ่ะไยที่ว่าเช็อคอินแล้วลองคอมเมนต์เข้ามาเบิร์กเนาะได้เช็คอินได้จากมือละนำหากาเช็คอินในสองมอ เห็นทีมงานแจ้งเนาอะอการคือมีฟิวเจอร์ตัวนี้มาเนาะนำผกกระเซอินในสองมือเนาะทุกคนได้เช็กอินได้จักมือแล้วเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้วางไวทีนี้เด้อ